ปลาโทษคุณผู้ชมครับ โอ้โห ปลาดุกปลาช่อนปลากดนะครับ ตรงนี้ปลาสร้อย นี่ครับให้ตักเอาเลยดีกว่า นี่ครับโอ้โห ปลาโทษ ปลาโทษปลาดุกใหญ่หรือว่าปลาช่อนใหญ่ไม่รู้ปลาดุกใหญ่
ปลาช่อใหญ่ปลาช่อใหญ่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูครับ ปลากดล้วนๆครับนี่ โอ้โห ปลาทุกปลากด หลายโลเลยครับตรงนี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราอยู่กันที่บ้านดอนชัยตำบลห้วยไครนะครับ บ่อนี้เราเหมาในราคา 1,500 บาท อยู่ติดกับน้ำเหมืองโดยตรงนะครับ ไม่ใช่แค่อยู่ติดนะครับ มันไหลเข้าเลยนะครับ เนี่ยครับ ปีที่แล้วเราสูบนะครับ ได้ปลาสร้อยกับปลากดเยอะเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้เราก็หวังว่าจะได้เยอะเหมือนเดิมนะครับ หรืออาจจะมากกว่า หรือจะน้อยกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ต้องมาดูกันละครับ 1,500 บ่อนี้เราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ นี่ครับลุงเจ้าของบ่อเขาเอาเครื่องเล็กมาตั้งแล้วก็สูบ เข้านานะครับ น้ำก็เลยลดไปเยอะแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับไอเสือเจอปลาช่อนนะครับ ไอเสือมันไล่มาจากน้ำเหมืองครับนี่ เสร็จไอเสือแล้วครับโอ้ตัวงามๆเลยครับ ว้าวเจ้าเสือ นี่ครับ นี่สวยงามซะด้วยครับ โอ้แจมแจมแจม โอ้นั่นครับปลาในครับปลาใน โอ้ไปนู่นแล้วครับ เออ ปลาในครับปลาใน โอ้ ตัวโลกว่าครับ นี่ครับปลาในครับ นี่ครับ โอ้คุณผู้ชมครับปลากดนะครับปลากดเนี่ยครับ โอ้ปลากดเรียงกันมาเลยครับ ว้าว แต่ตัวเล็กไปหน่อยนะครับ มีทุกไซส์ครับมีทุกไซส์นี่ตรงนี้มีเป็น10ตัวเลยครับ อาโลอาโล
เอาไป
โอ้โทษเดี๋ยว
โอ้
ตักเอาเลยดีกว่าตักเอาตรงเนี้ยเตะ อาจารย์มาตักที่นี่เลย ปลาโทษคุณผู้ชมครับ โอ้โห ปลาดุกปลาช่อนปลากดนะครับตรงนี้ปลาสร้อย นี่ครับให้ตักเอาเลยดีกว่า นี่ครับโอ้โห ปลาโทษ นี่ครับ โอ้ มันต้องแบบนี้ครับมันต้องแบบนี้ ปลาโทษปลาดุกใหญ่หรือว่าปลาช่อนใหญ่ไม่รู้ปลาดุกใหญ่
ปลาช่อใหญ่ปลาช่อใหญ่ โอ้
เสือ ตะเพียนก็มีครับปลากดปลาสร้อยปลาดุก ปลาช่อนนะครับ อาโล นั่นเยอะเลยไหม โอ้ ตายออกได้ ปลาดุก ไงเสือ ไปป่ะ โอ้ตรงนี้ปลาในหลายตัวนี่ ตัวโลครับตัวโล โอ้ตรงนี้มีหลายตัว มาแล้วครับปลาใน โอ้มีหลายตัวโอ้มีหลายตัวมีหลายตัว มาอีกตัวแล้วครับตัวที่สอง ตัวที่3นะครับโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่2 โลมีครับตัวนี้ โอ้มาเรื่อยๆครับตัวนี้ ชิ มาอีกแล้วครับปลาในโอ้ รู้สึกปลาในเยอะกว่าปีที่แล้ว เสือ ช่วยหน่อยเร็ว โอ้ปลาบู ตอนนี้โคลนลึกประมาณ70 เซนนะครับ ที่หลานชายจมอยู่ตอนนี้เป็นน้ำประมาณ10 เซนนะครับ15 เซน ที่เหลือเป็นโคลนล้วนๆครับ ตะเพียนตะเพียน อุ้ย มาเรื่อยๆครับปลาในยังมีอยู่ ฮัลโหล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  นี่ครับ โอ้ ยังมีอีกตัวนึง ตรงนี้ยังมีปลาในอีกตัวนึง โอ้ปลากดครับปลากด จัดไป ลูกตรงนี้มีปลากดครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหเรียงกันอยู่ตรงนี้ครับปลากดนะครับ นี่ครับปลาทุ ปลากดเกือบจะทั้งหมดเลยครับ มีปลาสร้อยปลาตะเพียนด้วย สุดยอดสุดยอด ว้าว ปลาในครับตัวโลกว่า2 โล เดี๋ยว นี่นะครับ งามๆเลยครับ นู่นครับ มีปลาช่อนตัวใหญ่นะครับ ตัวโลกว่านู่นครับ ว้าว ไซโบครับ ไซโบ อาลู ตัวนี้โลกว่าครับ นี่ครับ ไซส์บิ๊กเบิ้มเลย เอาเลย เอาเลย จับเลย นี่ครับ โลกว่าครับ ตัวใหญ่ยักษ์เลย โอเค อาโล ปลากดใหญ่แล้ว ปลาไหลก็ ดู
ต้องปีนออกมาเนี่ย
ฮะ โอ้ ผมเจอปลาครับ โอ้ย ปลาช่อน ปลาช่อนงามๆครับ ว้าว โธ่ ปลากดครับตรงนี้ เฉพาะตรงนี้น่าจะมี 5-6 โลครับ อยากให้คุณผู้ชมดูครับ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น นี่ครับ ปลาโธ่ ปลากดล้วนๆครับ นี่ โอ้โห ปลาโธ่ ปลากด หลายโลเลยครับตรงนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ปลาโธ่ นี่ครับ นี่ครับ ปลากดมาอยู่ตรงนี้เยอะมากครับ ว้าว สุดยอดจริงๆ ว้าว ปลาสร้อยงามๆครับ ตัวนี้ โอ้โห เวลามันหนีมันก็หนีเป็นฝูงเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ ตัวนี้งาม ติข้างบนมีปลากดกับปลาใน ปลาในตัวงามอยู่ครับ ปลากด โอ้ ตัวงาม นี่นะครับ ปลากดเยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ โอ้ ปลาดุก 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 ไม่ใช่ปลาช่อน ตักเลย ไหนแล้วไม่รู้ นี่อยู่นี่ นู่น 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 ที่พ่อมีปลาดุกใหญ่ครับ น่าจะเป็นปลาดุกรัสเซีย
ยกหัวกล้อง ยกลงมาละ
ปลากด โอ้ มีเยอะครับตรงนั้น
โอ้โห
โอ้ ตักมันเลยครับปลากด
โอเค
นี่นะครับปลากด นี่ครับปลากดนะครับ อ๋อ นี่ครับปลากดล้วนๆครับ เอ้ย นั่น เสียงนะครับ ปลากดนะครับ ปลาทุกงามๆเลย ไม่ไหวก็พักบ่าเสือ เอาลูกโอ้โอ้โอ้
หาป้าเขาลง
ปลาดู โอ้ตัวใหญ่ครับ
หาแล้ว
นี่มานี่แล้ว นี่เอาเลย นี่ นู่น ไปนู่นแล้ว มานี่แล้วมานี่แล้ว
ไปขึ้นเดียวนะขึ้นเดียว
อ๋อตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เข้าเลยมา
แสดงว่าไปทางนู้นละ อ่ะไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไปไกลละโอ้โลกว่าครับตัวนี้ เมื่อกี้เราได้ตัวโลกว่าไปตัวหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ก็โลกว่า ฮะอ๋อโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ได้ตัวหนึ่ง ปลาช่อนมาอีกตัวแล้วครับ โป้ยตัวมา ปลาช่อน นู่นไปนู่นแล้ว
โอ้ ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว ปลาช่อนปลาช่อน
เดี๋ยวมาดูกันครับพอได้ปลาช่อนใหญ่นะครับน่าจะตัวเมื่อกี้แหละครับ ตัวโลกว่านะครับ
ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าโล ต่ำกว่าโล
โลกว่าจริงๆด้วยครับ นี่ครับ ไซโลมาอีกตัวแล้วนะครับ แจ่มเลย
มันหน่อยก็ไม่รู้
ปลาช่อนไซโลนะครับ โอ้ปลาบูฮะ โอ้ปลาดุกนี่ตัวนี้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ อืม
ปลาจ้ะ
ปลาช่อนใหญ่เลย
อ๋อ
ใหญ่เว้ย
มาติดมาลุมทางนี้หน่อย รัสเซียครับได้แล้ว
โอ้ยมัน
ไม่ใช่มันเหมือนจะมีปลาช่อนอยู่ จะโดดไหมเนี่ย
มีตัว ปลาช่อน
ปลาช่อน
ตัวใหญ่
โอ้ไซโลครับโอ้หลุด
โอ้
ชิบหายแล้วนี่
นู่น เอาไปเลย
เรียบร้อยแล้วครับไซโลครับ
บอกเลยไง ยังไงก็ต้องมีแถวนี้
แค่เราเดินไปเดินมามันก็ออกมาแล้ว
ถ้ามาดูปั๊บก็ไอ้มือก็ถ้าโดนนี่มันรั่ว ฉลาดกันอ่ะ
กดปรากฏ โอ้ปลาใน เกือบ20อยู่มั้งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กว่าอยู่ นี่นะครับบ่อราคา 1,500 ครับปลาถือว่าโอเคอยู่ ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ตัวนี้ ที่ลองชั่งตัวนี้ดูดิข้างหลังตาข้างนี้ โอ้ตัวนี้โล 3ครับ นี่ครับคุณผู้ชม บ่อเล็กแต่ว่ามีปลาช่อนใหญ่นะครับ
ใหญ่กว่ามีเล็กกว่ามีอยู่
เดี๋ยว ว่ากันตามไส้นะฮะ
เออ ถ้าใหญ่กว่ามีใจมีอยู่
ปลาใน เกือบ20นี่ปลาช่อน ช่วงปีใหม่ได้ขับรถอยู่อ่ะ
ก็มีงาน ไปอันเด็ดแน่นอนก็วันละ600 600ถึงได้แล้วเนี่ยมันจ้างค่าขับวัน600 บาท
กดเราได้แค่15 โล ผมมันที่กูนะ ปรากฏ15เนาะ เสือ เสือ